สวัสดีครับเพื่อนๆ ทองแดงพาเที่ยวมาแล้วครับ ทองแดงแหลงกลางครับ วันนี้ทองแดงพาไปเที่ยวที่นี่เลยครับ มหกรรมปิ้งย่าง ที่ชายทะเลปากน้ำหลังสวนนะครับ งานนี้จะตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทองแดงพาไปเที่ยวไปชื่นชมบรรยากาศนะครับ ของกินของใช้ สิ่งต่างๆเยอะแยะเลยครับ พร้อมกับบรรยากาศริมทะเลที่มองไม่เห็นแล้วเพราะมันมืดแล้วนะครับ แต่ถ้าใครไปช่วงติดบ่ายๆนะครับ จะได้เห็นริมทะเลสวยงามครับ เด็กๆก็สามารถไปเล่นน้ำกันได้ <coughs> แต่ทองแดงไปมืดแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้เล่นน้ำกัน ชายทะเลปากน้ำหลังสวนนะครับ อยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ ก็ถ้ามาจากชุมพรนะครับ เจอเสสี่แยกหลังสวนมาง่ายๆเลย เลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับยาวเข้าไปเลย ตรงมาทางโรงเรียนสวนศรีนะครับ ขับตรงเข้าไปเลยครับ ไม่หลงไปไหนแน่ๆ เพราะว่า ตลาดปากน้ำหลังสวนก็ใหญ่อยู่นะครับ ถ้าใครอยากจะชมวิวทะเลสองข้างทางก็มานี่เลย ไปทางปากตะโกก็ได้นะครับ ขับเข้าทางสี่แยกของปีบ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับริมเลียบทะเลไปเลย ชมตั้งแต่นู่นเลยครับ ตลาดไปออกเกาะพิทักษ์ไปออกนู่นเลยครับ บางหยีไปนู่นแล้วครับ ด้านซ้ายมือทะเลเต็มๆ ได้ซึมซับบรรยากาศแน่นอน ก็ ดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ทองแดงพาเพื่อนๆ ไปชมกันเลย ว่า งานนี้มีอะไรน่ากินน่ากินกันบ้าง เรื่องนี้ทองแดงถนัดอยู่แล้วครับ ก็ไปหาอะไรกินเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าใครมีโอกาสยังพอมีเวลานะครับ ก็เชิญเพื่อนๆ ไปหาเลือกซื้อเลือกชมเลือกชิม สร้างความสุขให้กับตัวเองกันได้นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็นู่นเลยไปเที่ยว ดูที่เรือนะครับ ประดับประดาไฟอย่างสวยงาม ก็ รับรอง ไม่ผิดหวังอีกหนึ่งงานครับ เชิญเพื่อนๆร่วมชมกับทองแดงได้เลยครับ
จะไปใคร
ยำหอยนางรม นี่ยำ ยำทั้งหลาย ปิ้งย่าง หอยนางรม ยำฟรี
ยำมะม่วงประกอบครับมะม่วงเชื่อมครับ
ครับ
ลองชิมมะม่วงเชื่อมไหมครับ
ครับ แกง ยำหอยนางรม ทรงเครื่อง เนื้อหนังไม้ละสิบ ไก่ ส้มตำดึกๆมีทุกอย่าง น้ำส้มคั้น
สิบบาทไหมคะ สิบบาทร้อนๆกันเลยค่ะ สิบบาททุกไม้เลยนะคะ
สิบบาทสิบบาท
ไอ้พวกทำใหม่ๆเลยค่ะ
เม็ดม่วงทรงเครื่อง
น้ำจิ้มใส่เลยไหม เอาอะไรอ่ะเอานี่ไหมเอานี่ไหมเอานี่ไหม เอาไม่เอา
ยำ
โอ้ยขอบคุณค่ะได้เลยได้ลูกอ่ะ โดนที่ย่า
ไม่แล้วเนี่ยโอ้
สิบบาทจ้า
เอ้าตาถือเลยลูก ได้อะไรอย่างนั้น
ปลาเผาอ่ะ
นั่นอยากกินอะไรก็เอาไป ได้ไหม
ครับผม
แถมแถมเลือกได้เลยแถมให้อัน
ไม่มันคืออะไร
อู้
ฮะ มันคืออะไร มันคืออะไร โมเดลทำอะไร
นี่ไงปลาหมึกปลาหมึกนั่นอยากกินปะ
ไว้ตั้งโชว์
นี่
ขนมเบื้องเลยจ้าขนมเบื้องบ้าบินเลยจ้าร้อนๆเลยจ้า ขนมเบื้องบ้าบินเลยจ้า
ไปที่ไหน
ขายยังไงครับ
ชุดละสามสิบครับผม
เอาชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งนะ
ซื้อไปฝากแม่
เออแม่ยีเอง มาแล้วสิเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
สี่สิบบาท ปวดฉี่มาก ไปแล้วสิครับลองจิ้มยำฟรีเลย
เอาละครับหลังจากซื้อของกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูดูภายนอกกันนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆข้างนอกนะครับดูที่เรือรบกรมหลวงนะครับจัดไฟอย่างสวยงาม ประดับประดานะครับด้านข้างๆมีที่นั่งให้ด้วยนะครับหลังจากซื้อของกินอะไรกันเรียบร้อยก็มานี่เลย มาหาที่นั่งกันสิครับพี่น้องก็กินเลยเสร็จก็เดี๋ยวทองแดงพาไปดูต่อเลยครับ ไปดูที่เรือหลวงรบเรือรบหลวงขออภัยครับ จักรีนฤเบศรนะครับ ที่ อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวทองแดงพาขึ้นไปนู่นเลย พาไปชมถึงข้างบนกันไปเลยแล้วก็ดู สิ่งแวดล้อมรอบๆข้างนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับไปชมกันต่อเลยครับ ไปเลยครับ
ด้านบน บนเรือนะครับ เรือจักรีนฤเบศร ยามค่ำคืน นฤเบศรยามค่ำคืนมีงานนะครับ เทศกาลปิ้งย่างที่ชุมพร ไป เอาไปนู่นไปนู่นไปน้ำลูกหน้าเรือเลย นี่หน้าเรือจักรีนะครับ บรรยากาศงานรอบๆ มุมสูงนะครับ สีฟ้าฟ้าเรือตกหมึกนะครับ
อุ้ยมันสูงอะพ่อ
ปลา
พ่อต้องกระโดดลงไปนี่ขาหักใช่ไหม
ตาย ไม่ใช่ค่าธรรมดาตายด้วย
ปิดท้ายด้วยภาพสวยๆนะครับ วิวสวยๆด้านบนนะครับ น้องนับตังบายบายอยู่นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปที่ไหนกันต่อ เชิญเพื่อนๆติดตามชมทองแดงกันได้เลยนะครับ คลิปนี้นี่แหละครับ รอบๆข้างนะครับ หลังจากที่อยู่บนเรือนะครับ ถ้าใครอยากชมบรรยากาศแบบนี้ สวยๆอย่างนี้ เชิญกันได้นะครับ ที่ปากน้ำหลังสวน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ทองแดงแหลงกลาง ทองแดงพาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ